สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเทวิน เทนคำเนา ปัจจุบันเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อต้านความเสื่อมของเซลล์ประสาทและชะลอวัย คณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ จุดเริ่มต้นก็ประมาณสัก ห้าหก ปีที่แล้ว นักวิจัยที่มีความสนใจร่วมกันนะครับว่าจะทำอะไรเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ และก็ผลิตงานวิจัยที่มีคุณภาพสูงได้ ซึ่งเราก็บอกว่าจะต้องตอบโจทย์ทางด้านสังคมผู้สูงวัย ซึ่งเป็นปัญหาที่หนักมากในการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย และก็ตอบโจทย์ในด้านสุขภาพที่สำคัญ ซึ่งเป็นภารกิจหลักของคณะสหเวชศาสตร์ แล้วเราก็ทราบว่าประเทศไทยนั้นมีพืชผักสมุนไพรมากมายกระจายอยู่ไปตามพื้นถิ่นต่างๆทั่วประเทศ ดังนั้นถ้าหากว่านำมาสู่ห้องแลบและนำมาวิจัยโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เพื่อตอบโจทย์สังคมก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติครับผม เริ่มจากการเป็น Research Unit ก่อนนะครับ ซึ่งพวกเราก็บอกว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ก่อให้เกิดงานวิจัยที่สำคัญมาก ไม่ใช่งานวิจัยที่ธรรมดา ก็คือต้องมีคุณภาพสูง เชิงประจักษ์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ในด้านของการตีพิมพ์ ในการสร้างนวัตกรรมด้วยครับ อันนั้นก็เป็นภารกิจหลักๆของเรา ปัจจุบันก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัญชลีประสานสุขลาภเป็นรองหัวหน้าศูนย์ ซึ่งท่านก็สังกัดวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็มีนักวิจัยในคณะอีกท่านหนึ่งที่สำคัญมากในการร่วมเป็นกำลังสำคัญคือดรเจมส์ไมเคิลบริมสัน ซึ่งท่านนี้ก็สังกัดงานวิจัยและนวัตกรรมคณะสหเวชศาสตร์ ตอนนี้ก็ถือว่ามีบุคลากรสายวิชาการรวมทั้งผมด้วย สามท่าน การชะลอวัยหมายถึงการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการต้านความชรา ถ้าเซลล์ใดก็ตามที่สามารถแก่วัยตามเวลา เราสามารถที่จะชะลอได้ไหม ไม่ให้เป็นไปตามธรรมชาตินั่นเอง การชะลอวัยอีกมิติหนึ่งก็หมายถึงว่าเมื่อเวลาผ่านไปเซลล์ดังกล่าวหรือร่างกายของมนุษย์สามารถอยู่ได้โดยที่ยังมีคุณภาพชีวิตหรือคุณภาพของเซลล์นั้นยังดีอยู่ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแสนนานก็ตาม ผลิตภัณฑ์จากกฤษณาหรือว่าไม้กฤษณานั้นมีความสำคัญมากในการที่จะใช้ในการชะลอวัยและต้านความเสื่อมของเซลล์ประสาทพวกสารสกัดต่างๆจากพืชกฤษณาสามารถที่จะทำให้ไมโตคอนเดรียทำงานได้ดีขึ้นนั่นแสดงว่าสามารถที่จะลดความชราได้ไวขึ้นหรือลดความแก่ของเซลล์ประสาทได้ดีขึ้นและการทำงานของไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นการทำงานที่สำคัญในเรื่องของพลังงานของเซลล์นั้นก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกเหนือจากนั้นแล้วยังสามารถลดอนุมูลอิสระในเซลล์ได้ซึ่งแสดงว่าสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดการอักเสบได้ด้วยและการทำงานฟังก์ชันต่างๆของเซลล์ของอวัยวะดีขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะครับมีอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่สมุนไพรก็คือเสาวรสนั่นเองเสาวรสนั้นเป็นผลไม้ที่เรียกว่าทานได้พื้นถิ่นในประเทศไทยและหลายแห่งเราพบว่าเปลือกข้างในที่หุ้มส่วนที่กินได้ของเสาวรสนั้นมีประสิทธิภาพในการต้านความเสื่อมของเซลล์ประสาทโดยเฉพาะการต้านโรคอัลไซเมอร์นะครับแล้วงานวิจัยลึกๆโดยห้องแลบของเราร่วมกับชาวต่างประเทศที่ประเทศนอร์เวย์พบว่าพืชที่เป็นลักษณะที่มีสารชีวเคมีสูงแล้วก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับพวกเสาวรสนั้นสามารถต้านความเสื่อมของเซลล์ประสาทได้ที่เกี่ยวข้องกับเบต้าไมลอยด์และก็ทาวโปรตีนนะครับซึ่งเป็นงานวิจัยที่เรียกว่าค้นพบความรู้ใหม่และก็ค้นพบสารเคมีใหม่ๆที่คิดว่าจะต่อยอดได้ในอนาคต หลักการสำคัญในปัจจุบันนะครับเราคิดว่าเราจะทำลักษณะของอาหารให้เป็นยา ไม่ใช่กินยาให้เป็นอาหารดังนั้นการป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นนั้นเราทราบอยู่แล้วว่ามีโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมของเซลล์ประสาทโรคที่เกี่ยวข้องกับความชรา รวมทั้งโรคที่เกี่ยวข้องกับที่เขาเรียกว่า เอ็น ซี ดี ก็คือโรคติดต่อไม่เรื้อรังซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญในประเทศเรานั้นเรากินอาหารเหล่านี้ไปแล้วก็เสริมสร้างภูมิต้านทานเข้าไปน่าจะดีกว่าก็คือสิ่งที่เรากินเข้าไปวันนี้ก็จะเป็นภูมิต้านทานต่อโรคในอนาคตนั่นเอง ดังนั้นสมุนไพรที่รู้ว่ามีความปลอดภัยอยู่แล้วโดยเฉพาะเป็นสิ่งที่เรากินได้ที่เขาเรียกว่า edible plant ก็คือกินได้เป็นอาหารได้นั้นสำคัญมากกว่ากินสมุนไพรที่อาจจะก่อให้เกิดพิษต่างๆต่อตับต่อไตเพราะฉะนั้นสมุนไพรใดก็ตามหรือพืชผักใดๆก็ตามที่มีอยู่แล้วส่วนหลังบ้านของเราที่มีอยู่แล้วเราพยายามเก็บแล้วก็รับประทานและยิ่งปลูกเองยิ่งดีเพราะเราจะมั่นใจว่ามีความสะอาดปลอดยาฆ่าแมลง เกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นมาก็คือหนึ่ง ถ้าเป็นสมุนไพรที่มีอยู่แล้วในประเทศไทย ก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ เพราะเราคิดว่าจะเพิ่มมูลค่าให้กับสมุนไพรไทย ลดการนำเข้าจากต่างประเทศ เพิ่มมูลค่าดังกล่าวนั้นสำคัญต่อเกษตรกร ผู้ปลูกหรือว่าเป็นเจ้าของสวนสมุนไพร อันที่สองมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือมีหลักฐานการใช้โดยชาวบ้าน ถ้าหากว่ามีการใช้อยู่แล้ว นั่นแสดงว่ามันก็จะมีความปลอดภัยระดับหนึ่ง และอันดับที่สามที่สำคัญก็คือ น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่รัฐบาล นโยบายรัฐบาลกำลังมุ่งเป้าอยู่ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่สำคัญที่เรานำมาพิจารณาครับ ความมุ่งหวังของเราก็คือสมุนไพรที่มีศักยภาพสูงจะต้องได้รับการต่อยอด เครื่องมือวิจัยเราก็มีความจำกัด เทคโนโลยีก็มีความจำกัด ผมก็จะมีความร่วมมือกับต่างประเทศ นักวิจัยที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศที่มีความสนใจในด้านเดียวกัน เราก็จะส่งนิสิตหรือนักวิจัยหลังปริญญาเอกไปทำวิจัยที่แลบนั้นๆ เพื่อมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า technology transfer ถ้าเราได้ส่งนิสิตเราไปรับเทคโนโลยีแล้วมาพัฒนาปรับปรุงห้องแลบของเรา ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ รวมทั้งสมุนไพรที่นิสิตได้นำไปต่างประเทศไปร่วมพัฒนานั้น ก็จะได้กลับเข้ามาสู่ในประเทศไทยเช่นเดียวกัน สำหรับในประเทศเราก็จะร่วมมือกับหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นในมหาวิทยาลัยเอง หรือในภาคอื่นๆ นอกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่เรากำลังมุ่งที่จะทำอยู่นะครับ และในอนาคตคาดว่านอกเหนือจากงานวิจัยแล้ว เราจะใช้ห้องแลบของเรานี้ในด้านงานบริการวิชาการ เพราะเรามีหนอนที่ชื่อว่า C. elegans ซึ่งเป็นโมเดลในการทดลองนั้น มีน้อยแห่งในประเทศไทยที่มีสัตว์ทดลองชนิดนี้ ถ้าหากว่านักวิทยาศาสตร์คนไหนหรือท่านใดไม่ว่าในจุฬาเอง หรือนอกจุฬามีความสนใจที่จะส่งพืชผักสมุนไพรหรือสารสกัดเข้ามาทดสอบ ส่งตัวอย่างมาทดสอบในห้องแลบของเรา เราก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขยายขอบข่ายความร่วมมือครับผม ถ้าหากท่านใดนะครับ ทั้งในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความสนใจที่จะร่วมมือก็ขอให้ติดต่อมาที่ฝ่ายวิจัยคณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือเข้าไปที่ Facebook ของคณะเราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยของคณะ มีเว็บไซต์ของคณะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอช เอส ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ปัญหาสังคมไทยนั้นมีปัญหามากมาย ถ้าหากว่าเราร่วมมือกันมากกว่านี้ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับสังคมไทยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตอบสนองนโยบายของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ในเรื่องของความร่วมมือและก็นำไปสู่ทั้ง Integrated Growth และก็ Impactful Growth นะครับ การให้นิสิตมีความเก่งมีศักยภาพสูงขึ้นนั้นเป็น Internal Growth ที่สำคัญนะครับ ขอบคุณครับ